วันนี้เรามาซื้อของกันนะคะทุกคนไปซื้อของกันเลย อันแรกต้องกดเงินก่อน กดให้หมด ATM เลยนะคะทุกคน พี่เอาไปค่ะ น้องคนนี้นี่กด ATM จังนะคะ แล้วก็จะมีตรงนี้อีกด้วย แล้วก็อีกมาเลย <laughs> อ้าว ใส่หมดเงินแล้วมั้ง ก็ดีฝากไว้กับพี่ก็ดีก็ได้ ดีนะเนี่ยเรา บอกดีๆด้วย วันนี้เราจะซื้อแมวไปหนึ่งตัวนะคะ ซื้อแมวไปหนึ่งตัวนะคะทุกคน ไปซื้อแมวกันเลย ปิ้ง ได้แล้วซื้อมาหนึ่งตัว ก็เป็นสีฟ้า เดี๋ยวเราจะซื้ออันนี้อันนี้ด้วยนะคะ ไม่เอา เจ้าสีฟ้า เอาสีฟ้า ไม่ใช่ เจ้าสีฟ้า ได้ ดีมาก เอาสีฟ้า นั่นแหละ งั้นเดี๋ยวเราจะใส่หนู ใส่นี้เข้าไปด้วย ฟ้า โอเค มา เอาฟูดไปด้วยนะ ฟูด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  เอาฟูดแล้วก็เอาน้ำไปด้วยนะคะ น้ำแล้วก็น้ำ ไปกันเลยค่ะ